อืมช่วงนี้เสพติดการกินหอยนางรมต้มมาก กินแล้วขี้ไม่แตก มันต้องกินแหละ มันฉันชอบเนื้อมันหวานดีนะคะ โอ้ ดูสิ เอามาต้มกินเนี่ยมันก็สบายใจนะคะ คือขี้ไม่แตกแล้วก็ <laughs> ไม่ต้องเสี่ยงติดเชื้อ อืม อืม ตัวนี้ตัวใหญ่มาก เปิดมาคือแบบ โอ้ย หืม โอ้โห เต็มฝา โอ้พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้ามันดีมาก คือน้องเต็มฝาเลยอะ ตัดใยมันออก แก เต็มฝา น้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆ มันคือสิ่งที่ถูกต้อง อืม อืม ดี อือหือ เนื้อยังเด้งอยู่เลย อือหือ แล้วกินแบบสุกคือเนื้อมันก็แกะง่ายเข้าใจปะ ถ้ากินแบบดิบเนี่ยโหก็จะแกะได้ my god ดูดิ เต็มฝาน้ำจิ้มซีฟู้ดราดไปเลย อืม แก ฉันบอกเลย ตัวสุดท้าย กินแค่นี้พอวันเนี้ย อาหารเย็น กินพอหอมปากหอมคอกรุบกริบ อย่ากินเยอะ โอ้โห แกดู ฉ่ำๆราดไปแม่ แซ่บไม่ไหว อืม แกเอ้ย อืม หืม อืม มันต้องซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดรสนี้ ต้องน้ำจิ้มซีฟู้ดรสนี้เท่านั้น กลับเมืองไทยไปเปิดร้านอาหารทะเลดีกว่า ลุง ลุงริ่ง กินหมด แม่ค้ากินหมด ไม่ต้องเหลือ หอยเหยกุ้งเกิ้งปูเปอร์ จับกินให้หมด